ออร่าไหมออร่าเนาะ
ดัดมาก
อ่ะแนะนำตัวหน่อยลูกอ่ะพวกเรามาจากไหนจ๊ะ
หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ พวกเรา XEBIS ค่ะ
ทีละคนอายุ
สวัสดีครับ คินจิ XEBIS ครับ
สวัสดีค่ะ พิงกี้ XEBIS ค่ะ
สวัสดีค่ะ ปิ่น XEBIS ค่ะ
สวัสดีค่ะปื้ม XEBIS ค่ะ
สวัสดีค่ะชเน่ XEBIS ค่ะ
สวัสดีครับโฟร์ XEBIS ครับ
ได้ข่าวว่ารายการจะเริ่มคืนนี้ Ep แรก
ใช่
เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
ค่ะก็มีมีแขกรับเชิญด้วยนะคะ แต่ว่าพวกเราขอเก็บไว้เป็นความลับ ถ้าอยากรู้ต้องรอติดตามสามทุ่มครึ่ง
ครึ่งค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ
อ่ะ spoil หน่อย spoil หน่อยลูกอ่ะเราจะได้เจอกับอะไรอ่ะคือมันจะว้าวขนาดไหน
Ep แรกจะเดือดเลยไหมหรือว่ายังไงนะอะไรอย่างเงี้ย
Ep แรกจะเดือดไหมอยากให้ทุกคนรอติดตามครับแต่ว่าที่เป็นที่เป็นเซอร์ไพรส์เนี่ยอาจจะเป็นแบบแขกรับเชิญวันนี้ว่าจะเป็นมาร้องเล่นเต้นโชว์แบบแบบไหนกัน
ใช่
ที่เดือดอาจจะเป็นส่วนของเกมค่ะ ที่เราแบบว่าได้เล่นร่วมกับแขกรับเชิญสนุกมาก
แขกรับเชิญเป็นอะไรยังไงคะใบ้ใบ้ได้ไหม
พี่ตาไหมพี่ตาปัญญา
อาจจะ
อาจจะยัง
อาจจะยัง
นะ
อาจจะยังนะ
คือ T-Pop
อาจจะเป็น
อ่า
อ่ะ spoil ก่อน spoil ก่อน
ก็แขกรับเชิญของเราในคืนนี้ก็จะเป็นศิลปินวงการ T-Pop ค่ะ
เฮ้ย
อันนี้ใบนิดนึง
จริงปะเนี่ย
ที่เป็นผู้หญิงหลายๆคนหรือเปล่า
เอ้ยยังยังยัง
อาจจะยัง
อาจจะยัง
ขอถามหน่อยได้ไหมว่ารายการเนี่ยมันเกี่ยวกับยังไงบ้างวาไรตี้ยังไงบ้างเออรูปแบบ
ค่ะ ก็พวกเราก็มีเล่นเกมด้วย แล้วก็มีการโชว์ความสามารถของพวกเราในแต่ละด้าน ไม่ว่าจะเป็นร้องเล่นเต้นมีหมดเลยใช่
แล้วก็มีอ่ะ
ไม่ก็ในแต่ละ week นะคะ ก็จะมีโชว์ที่แตกต่างกันไปก็แล้วก็ต้องรอติดตามนะคะว่าแต่ละ week เราจะเอาของอะไรออกมาโชว์กันค่ะ
มีผู้ชนะไหมคะมีผู้ชนะไหมแบบว่า
อ๋อ
เออแต่ละสัปดาห์หรือว่า final boss เลยอะไรอย่างเงี้ย
ในส่วนของเกมไหม
ในส่วนของเกมค่ะ มีแบบใช่มีใช่
ก็ต้องรอดูบทลงโทษนะคะ
เด็ดๆเลยค่ะ
แต่ละ week
โหสุดๆสุดๆร้องไห้เลย
อันนี้ไม่จริง อันนี้ไม่จริง
หลังยังช้ำอยู่เลยอะ
จริงไม่จริง
อ่ะแล้วนอกจากนี้แล้วจะมีอะไรอีกไหมแบบว่าหลังจากนี้ก็คือแบบ XEBIS ของเรายังไง
เออ
ผลงานเพลงนะ
เอออาจจะมี
อ่ะขายของขายของ
คงมีเพลง
มีเพลง
ก็จะมาในรูปแบบไหนจะเป็น boy group girl group
เม็ดมากอะ XEBIS อะ
พวกหนูก็ไม่รู้
ต้องรอดูนะคะเพราะแต่ว่าพวกเรากำลังเตรียมตัวอยู่แน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็รอติดตามด้วยนะคะ
เร็วๆนี้เร็วๆนี้
รวมถึงออกงานต่างๆ แล้วก็งานแสดงด้วยค่ะ ก็อย่างที่ตอนแถลงข่าวพี่บาสเคยพูดก็เป็นซีรีส์แนวตั้งค่ะ
ใช่
ก็เดี๋ยวทุกคนรอติดตามได้เลยค่ะ
ตอนนี้ความคืบหน้าเป็นยังไงสำหรับซีรีส์ตัวนี้
ซีรีส์ตอนนี้กำลัง
โครงมาแล้วโครงมาแล้ว
พวกเราก็ ใช่กำลังเวิร์กช็อปกันอยู่ค่ะ เพื่อจะแบบเอ่อหาตัวนักแสดงเพื่อจะวาง character ต่างๆค่ะ
แสดงการแสดงนี่สบาย เรื่องการแสดงนี่สบายสีหน้า
สบาย
หนูแสดงไม่เก่งอ่ะ
เอ้ย
ร้องไห้ร้องไห้
อะไร
เอออ่ะสมมติอ่ะดีใจดีใจมาก
อ่ะดีใจ
ดีใจ
ดีใจมากๆอุ้ยอันนี้
อ่ะหนึ่ง อันนี้อันนี้อะไร
อ๋อเราครับอ่ะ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 คนเลยอ่ะดีใจเลย
ดีใจ
อันนี้อยู่ด้วยกัน
ดีใจแบบว่าฉันได้อีเวนต์นี้อีเวนต์นี้เออ
โอ้โหระดับ
เออจริงว่ะ
ดูคนนี้แสดงไม่เก่งเลยเนี่ย
อะไร
ไหนไหนดูคนแสดงไม่เก่ง
คือเวลาหนูดีใจหนูไม่ค่อยแสดงออกค่ะ
ยังไง
ก็เย่แค่นั้น
เนี่ยเนี่ยแสดงอยู่
แสดง
แสดงว่า
อ่ะดีใจ
ดีใจยังไง
เย้
เออ
อย่าใช้ผิดหวังลูก
เย้
เออ
ฝาก
รายการก่อน
ฝากเลยลูกผลงานต่อไปเป็นยังไงฝากที่เราด้วย
อ่ะดูเลย
ใครจะสะกด
ใครจะสะกด
อ๋อ
X E
วันอังคารโอเคก็ฝากรายการพวกเราด้วยนะคะ Hello Locker ทุกวันอังคารเวลาสามทุ่มครึ่งทางช่อง Workpoint ยี่สิบสาม ค่ะ
แล้วก็ฝากติดตามพวกเรา XEBISEntertainment ด้วยนะครับ ไม่ได้มีแค่พวกเราตรงนี้ครับ X E B S underscore E N T ทุกช่องทางเลยนะครับ
ค่ะ แล้วก็เพลงเพลง Heart Locker ด้วยค่ะ ก็มีเอ่อสตรีมมิ่งใน Spotify ไปสามารถฟังกันได้ค่ะทั้ง สิบหก คนเลยค่ะ
ใช่
อ่ะอ่ะขอลูกเดี๋ยวลูกนิ่งลูกอ่ะกล้องกล้องพี่คนนี้นะสวยนี่นะ
รายการกี่รายการกี่
นะคะ
<laughs>